แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย แก๊ส โซฮอล์ปรับลง 40 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E20 ปรับลง 40 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E85 ปรับลง 40 สตางค์ ดีเซล คงเดิม มีผลตั้งแต่วันที่ 4 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2566 เวลาตี 5 เป็นต้นไป เบนซิน ราคาเก่า 46 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 46 บาท 54 สตางค์ ปรับลง 40 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ 95 ราคาเก่า 39 บาท 15 สตางค์ ราคาใหม่ 38 บาท 75 สตางค์ ปรับลง 40 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ 91 ราคาเก่า 38 บาท 88 สตางค์ ราคาใหม่ 38 บาท 48 สตางค์ ปรับลง 40 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E20 ราคาเก่า 36 บาท 84 สตางค์ ราคาใหม่ 36 บาท 44 สตางค์ ปรับลง 40 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E85 ราคาเก่า 36 บาท 49 สตางค์ ราคาใหม่ 36 บาท 9 สตางค์ ปรับลง 40 สตางค์ ดีเซล B7 ราคาเก่า 31 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 94 สตางค์ ปรับลง 0 สตางค์ เซล B10 ราคาเก่า 31 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 94 สตางค์ ปรับลง 0 สตางค์